อยู่กับนักมวย มวย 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 มวย
ผมรู้พี่ก็ชอบผม อย่าปากแข็งอย่าทำอย่างนั้นเลย
大家好สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาทำคลิปเล่นๆนะคะ แนะนำนักมวยที่เหลืออยู่ในค่าย เพราะว่าช่วงโควิดนะคะตอนนี้นักมวยต่างชาติไม่สามารถเข้ามาประเทศไทยได้นะคะ
这个叫什么？什么？莴笋。
ตอนนี้ที่ค่ายก็เหลืออยู่คนเดียวนะคะ ก็คือเหลียงเฉิน หลังจากที่โควิด สิบเก้า เริ่มระบาดตอนนี้ก็อยู่ไทยมาเกือบหนึ่งปีแล้วนะคะ
今天我们坐什么车？
โดยที่ยังไม่ได้กลับบ้านเลย ตอนนี้ทุกวันก็ไม่มีอะไรมาก
再说一次。
เช้าตื่นมาซ้อมมวยเสร็จแล้วก็ทำอาหารกินเองนะคะ
啊，我问你。
ส่วนมากจะเป็นอาหารจีน พอทานข้าวเสร็จก็พักถึงสามโมงสามโมงก็ออกไปวิ่ง
好吃吗？你想？
แล้วก็มาซ้อมมวยอีกรอบหนึ่ง แล้วก็กลับมาทำอาหารกินอีกรอบหนึ่ง ตอนช่วงหนึ่งทุ่ม คือชีวิตประจำวันของพวกเราก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วอยากให้ทำเพิ่ม หรือว่าชอบนักมวยติดตามมวย ก็สามารถกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กด follow ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ